กับแกล้มกับข้าวมาแล้วจ้า วันนี้เราจะพามาทำผัดเผ็ดปลาช่อนนาใส่ใบกะเพราหอมๆนะจ้า ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า
มาครับวันนี้เราจะมา ทำกับข้าว วันนี้เราได้ ปลาช่อนนามาหนึ่งตัวนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาผัดพริกแกงกันครับ นี่เลยพริกแกงเราตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หอม
หอมมาก พอผัดพริกแกงหอมแล้วนี่เลยเราใส่ ดูเนื้อ อวบอิ่มน่าดูเลย หอมมาก
น้ำล้างครก
ใส่น้ำล้างครกลงไปเลย
ปลาจะได้สุก
ครับเรามาปรุงรสกันนะครับ นี่เลยผงนัว น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ อย่าใส่มากนะครับ นิดนึง น้ำปลา แค่นี้แหละจ้ะ ปรุงรสของเรา ทุกคน ตอนสุดท้ายโรยใบกะเพรา เสร็จแล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้ว ผัดเผ็ดปลาช่อน โอ้โห
ว้าว
พุง